คนที่มีชื่อนะตัวอักษรชื่อจริงชื่อเล่นก็ได้ ดังต่อไปนี้ เตรียมตัวให้ดี 22 เมษาเวลาดีนะ 14:46 นาทีดาวพระเกตุย้ายราศีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมจะส่งผลให้คนที่มีชื่อตัวอักษรนะชื่อเล่นชื่อจริงก็แล้วแต่ดังต่อไปนี้แต้มบุญแรงแต้มบุญสูงกำลังบุญแรงมากนะส่งผลให้ดวงชะตาดีมากมีโชคดีมีโชคลาภสูงมากในช่วงเวลานี้ได้แก่คนที่มีชื่อเล่นหรือชื่อติจริงนะตัวอักษรดังต่อไปนี้ค่ะกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังงองูจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอยอหญิงบอใบไม้ปอปาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟัน พอสำเภามอม้าดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอทงนอหนูและออ่างอ่ะ คนที่มีชื่อจริงชื่อเล่นเป็นตัวอักษรดังต่อไปนี้ต้องบอกเลยหลังจากที่ดาวพระเกตุย้ายราศีนะ 22 เมษาเวลาดีเป็นต้นไปนะมีโอกาสว่าช่วงนี้แต้มบุญของคุณจะสูงแต้มบุญของคุณจะแรงพลังบุญของคุณจะแรงมากดวงจะแรงดวงจะแข็งใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้แพ้ดวงตัวเองไปใครคิดไม่ดีใครตั้งตัวจะเป็นศัตรูจะแพ้ดวงชะตาของคุณไปนะมีโอกาสจะยิ่งใหญ่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ร่ำรวยนะมีโอกาสว่า จะมีโชคดีเข้ามา จะมีโชคลาภถามหาจะมีโชคลาภหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินทองนะมีหลั่งไหลไหลมาเทมาเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณตลอดเวลาทุกนาที มีโอกาสเหลือเกินว่าหลังจากที่ดาวย้ายแล้วจะส่งผลให้คนที่มีชื่อดังต่อไปนี้พลังบุญแรงกำลังบุญสูงแต้มบุญสูงแต้มบุญดีดวงแรงดวงแข็งนะดวงดีดวงจะมีโชคมีลาภดีดวงจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะเพราะนั้นใครคิดร้ายกับคุณใครคิดไม่ดีใครตั้งตัวจะเป็นศัตรูจะแพ้ดวงชะตาตัวเองไปนะเพราะดวงคุณแรงดวงคุณแข็งใครก็ทำร้ายอะไรคุณไม่ได้แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองดูแลป้องภัยนะ ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงใครดีใครไม่ดีจะปรากฏให้เห็นในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอนทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งที่ไม่ดีจากคนที่ไม่ดีนะและการงานการเงินธุรกิจอะไรต่างๆจะมั่นคงมั่งคั่งมากจะมีแต่คนรักใคร่เอ็นดูเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูจะมีแนวทางมีโอกาสดีๆหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเหมือนกับจะมีโชคดีๆโอกาสดีๆเข้ามาอย่างสม่ำเสมอหางานอยู่อาจจะได้งานถ้าเกิดว่าทำงานอยู่แล้วนะมีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นคุณค่าเห็นความสามารถทำดีจะมีคนเห็นถ้าทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยลูกค้าลูกหาจะดี แห่กันเข้ามาอุดหนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูคุณอย่างต่อเนื่องและตลอดเวลานะคะหากเรียนอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์จะสนับสนุนช่วยเหลือให้คุณเรียนจบสอบผ่านสอบได้หากตั้งใจจะสอบบรรจุอะไรต่างๆหรือตั้งใจอยากจะบรรจุงานนะก็มีโอกาสเหลือเกินว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นคุณค่าเห็นความดีนะทำดีมีคนเห็นทำให้ช่วยได้บรรจุนะสอบผ่านสอบได้นะกามั่วก็กาถูกนะ <laughs> นะถ้าเกิดมันเหมือนมีความโชคดีอยู่ในตัวแบบ เหมือนหยิบจับทำอะไรมันก็โชคดีมันก็ไหลลื่นมันก็ราบลื่นไปหมดเลยในช่วงเวลานี้เพราะว่าดวงชะตาดีมีความโชคดีอยู่ในตัวนะและโชคลาภก็ถามหาอาจจะมีโอกาสถูกรางวัลนะ ลอตเตอรี่อะไรต่างๆนะซื้อติดไว้หน่อยก็มีโอกาสนะคะซื้อติดแบบช่วยเหลือคนอื่นนะมีโอกาสที่จะถูกนะมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้อะไรทำนองนี้ส่วนในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยแต้มบุญดีแต้มบุญสูงเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ไม่ใช่ใครที่จะไม่ได้ส่งเสริมชีวิตคุณเขาจะเดินจากไปเองส่วนใครดีๆจะเข้ามานะคนดีๆคนที่เข้ามาแล้วจะ support ชีวิตคุณหรือส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือให้ชีวิตคุณเจริญเติบโตก้าวหน้าเขาจะเดินเข้ามาในช่วงเวลานับตั้งแต่นี้ไปเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะได้เจอคู่บุญคู่บุพเพสันนิวาสคู่พรหมลิขิตคู่ที่ส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีนะคู่ที่ เข้ามาในชีวิตแล้วเสริมดวงชะตากันให้ไปสู่จุดที่ดีจะมีโอกาสได้เจอในช่วงเวลานับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนั่นเอง ใครรักนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ